สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาพิจิก ราศีพิจิกทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงรายปีค่ะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งปีเลยนะคะ ทุกเรื่องค่ะ งานเงินสุขภาพโชคลาภแล้วก็ความรักด้วยนะคะ ทั้งคนโสดและมีคู่เลยนะคะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แต่นะคะทำขึ้นเพื่อจะเป็นการให้คุณได้วางแผนชีวิตนะคะ ได้วางแผนชีวิตแล้วก็เอาวิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหา ที่คุณคิดว่านำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์กับตัวคุณนะนะคะ เลือกรับไปนะคะ สิ่งที่เหมาะสมนะคะ ที่เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ แล้วก็อันไหนที่คุณคิดว่าเอ่อไม่ใช่ไม่ตรงเอารับไปแล้วไม่เกิดประโยชน์ก็ไม่ต้องรับไป ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้มนะคะ หรือว่าต้องการนะคะที่จะ เอ่อเรียนนะคะ ในการดูดวงไพ่ยิปซีกับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ทาง Facebook แล้วก็ ไลน์ ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยเนาะนะคะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากในเรื่องของงานแล้วก็เงินก่อนนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้นะนะคะ งานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์นะคะ หมอดูครูอาจารย์นะคะ งานที่เกี่ยวกับการเป็นการให้คำการให้คำปรึกษานะคะ งานที่เกี่ยวกับทางวิชาการนะคะ ใช้สมองล้วนๆเนี่ยดีมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Hermit ลางสังหรณ์ก็ดีนะคะ หลายๆคนยังจดๆจ้องๆยังหาข้อมูลอยู่ อาจจะกำลังอยากจะทำอะไรบางอย่างแหละนะคะ เริ่มต้นทำธุรกิจหรืองานอะไรบางอย่าง แต่ยังแบบขอหาข้อมูลก่อนนะ ประมาณนี้นะคะ พอมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มีความกังวลอยู่อะ อยากจะเริ่มทำอะไรบางอย่างแต่ยังกล้ากล้ากลัวกลัวนะคะ บางคนอาจจะอยากเริ่มทำธุรกิจ หรือบางคนอาจจะกังวลว่าความมั่นคงในอนาคตมันจะมีไหม กังวลอยู่ตลอดนะคะ ในช่วงต้นปียิ่งกังวล เพราะว่าอาจจะ รายได้อาจจะลดลงหรือเบาลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็กังวลละ ชาวพิจิกเป็นคนขี้กังวลนะคะ ขี้กังวลใจง่ายนะคะ กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องเงินมันจะพอไหม มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปไหม งานมันจะมั่นคงไหม ทั้งๆที่มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลง มันอาจจะ drop ลงแค่นิดเดียวจริงๆนะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือกลายเป็นว่ากังวลไปเอง อ่า นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชาวพิจิกจะแบบ เออ ชะลอไว้ก่อนดีกว่า กำลังจะทำอันนี้ แต่ว่ากังวลน่ะ จะทำแล้วดีหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะคะ ขึ้นไพ่ The Hangman ในช่วงงานในช่วงกลางปี อาจจะมีเรื่องราวอันเนี้ยคือให้คุณเผื่อใจเอาไว้ เพราะว่ามันมีงานบางอย่างนะ ที่คุณทำแล้วมันให้ผลตอบรับไม่เท่ากับที่คุณคาดหวัง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เอิ่ม ส้มอยากให้คุณปลดปล่อยความกังวลแล้วเอาไปพัฒนาตัวเองนะ เอาไปเหมือนกับว่า ไปเรียนรู้เพิ่มเติมอะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เหมือนคุณได้เรียนรู้เพิ่มเติมเยอะมาก แต่ว่าพอช่วงปี หกสี่ เหมือนจะห่างหายจากการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไปเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน ทักษะต่างๆที่คุณจะต้องนำไปใช้ในธุรกิจหรือการทำงานเนี่ย ขอให้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็นำไปใช้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้ เอ่อคุณเนี่ยทำได้อย่างที่คุณคาดหวังนะสำเร็จอย่างที่คุณคาดหวังนะคะนะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะทำอะไรเนาะนะคะทำให้เต็มที่ค่ะแล้วผลออกมายังไงก็ขอให้รับให้ได้เพราะว่าเราทำเต็มที่และดีที่สุดแล้วแบบนี้ดีกว่านะคะเพราะว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราคาดหวังไว้ว่ามันจะต้องแบบเต็มร้อยหรือมากกว่านั้นแต่ว่าผลมันออกมามันอาจจะแบบไม่ได้แย่นะแต่แบบออกมาแบบแปดสิบ เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบ ไม่พึงพอใจเออแล้วก็เครียดไปเองอย่างนั้นไม่โอเคนะแต่ส้มมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองน่าจะคิดได้กลับมาว่าเราผิดพลาดตรงไหนเราต้องเพิ่มอะไรในช่วงปลายปีนะคะ การงานจะประสบความสำเร็จมากรู้จักการพูดการเจรจานะคะที่ให้ธุรกิจหรือการทำงานประสบความสำเร็จได้ดีการประสานงานงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำเจ้าของธุรกิจต่างๆงานที่เกี่ยวกับการใช้คำพูดการเจรจา ดีมากๆเลยนะคะคุณจะมีทุกอย่างอย่างที่คุณอยากจะมีนะนะคะแถมยังใจกว้างด้วยนะเนี่ยแต่ ระวังเงินเหลือเก็บน้อยเท่านั้นเองแหละอืมนะคะคุณมีแล้วคุณใจกว้างอืมนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเสียเงินไปกับการเลี้ยงเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ค่ะในช่วงปลายปีนิดนึงเนาะนะคะแต่ว่าโดยรวมถือว่าปลายปีหกสี่ถือว่าดีมากเลยนะคะคือมันเกิดขึ้นจากความกังวลแล้วก็ มันเหมือนพอได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างขึ้นมาเนาะนะคะแล้วมันก็เกิดอาจจะเกิดการผิดพลาดหรือว่าไม่เท่ากับที่เราต้องการหรือว่าต้องรอนานหน่อย แล้วใจเรารู้สึกว่ามันรอไม่ได้มันมันอยากได้ตอนนี้เออมันอยากได้เต็มร้อยตอนนี้แต่ว่าใจเย็นๆเถอะค่ะ <laughs> นะคะเดี๋ยวปลายปีสิ่งที่คุณปรารถนาหรือว่า งานที่คุณคิดมาดีแล้วแล้วก็ได้ขมวดได้ทำดีแล้วเนี่ยมันจะโอเคเองนะคะ ถามถึงคนรอบข้างนะคะที่จะมีอิทธิพลในเรื่องการงานของคุณนะนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเขาอาจจะ ไม่ได้ส่งเสริมคุณสักเท่าไหร่ในเรื่องของการทำงานนะนะคะไม่ค่อยได้ส่งเสริมเท่าไหร่นะคะเขาอาจจะชะลอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณประมาณนั้นนะคะ อยู่ห่างจากคุณไม่ค่อยช่วยงานคุณคือชาวธาตุดิน นะคะเอ่อ คือชาวมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะคือถ้ามีลูกน้องนะหรือว่ามีคนที่ทำงานด้วยอ่ะคือเขาก็จะห่างๆ <laughs> จะแบบอยู่ห่างๆจากคุณอ่ะเป็นอารมณ์นั้นนะคะถามว่าเขาคิดอย่างไรเหรอเป็นอารมณ์อยากห่างๆมากกว่าค่ะนะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงส้มว่าเนี่ย The Hermit ขึ้นมาขนาบนะคะส้มว่า เขาน่าจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะค่ะนะคะไม่ชอบให้ใครมายุ่งกับเขามากเป็นอารมณ์นั้นนะคะ แล้วก็เป็นชาววันอาทิตย์นะคะอันนี้ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ เดอะซันนะคะ อันนี้เอ่อเป็นคนที่ช่วยเหลือคุณได้ดีเลยทีเดียว คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความสดใสแบบเด็กๆนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ส้มว่าอย่างที่บอกเลยว่าชาวพิจิกน่าจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ แต่ว่าทำแล้วมันอาจจะเกิดการผิดพลาดหรือไม่เท่ากับที่เราคิด แล้วเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ มีการแบบปรับปรุงแล้วก็จะดีขึ้นนะคะ อันนี้หลายๆคนอาจจะมี คือถ้าแทรกในเรื่องความรักก็คือส้มว่าบางคนอาจจะมีบุตรอะหรือมีเกณฑ์ที่จะมีลูก เออ นะคะ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ แล้วก็ความคิดของคุณเนาะ คุณอยากพัก <laughs> มันมีสอง part ชาวพิจิกคุณ มันมีสอง part มันมีสอง part นะคะ คือในบางทีอะนะคะ คุณก็จี้ตัวเอง ในบางทีก็คือแบบฉันต้องทำ ฉันต้องทำนะ หรืออาจจะถูกจี้มาอีกทีอะเออ โดยคนในบ้านหรือคนในครอบครัวนะคะ พักไม่ได้นะ ต้องทำงานนะ ชีวิตคนเราเกิดมาน่ะ ต้องทำงาน แต่คุณอยากรวย <laughs> แต่คุณอยากพักอะ อยากสบายอะ อยากถูกหวย <laughs> คืออยากสบายอะค่ะ เออ แล้วบางทีพอเวลาแบบว่าพักๆไปแล้วกลายเป็นว่า ช่วงเวลามันเส้นยาแดงแล้วอะ เออ ดินพอกหางหมูแล้วงานมันมาขนาบข้างงานมันมาจี้แล้วนะคะ ก็ ก็ ก็บีบตัวเองแล้วก็กดดันตัวเองหนักมาก เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอารมณ์สองอารมณ์เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นคืออาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองตรงนี้หน่อย ทำให้สม่ำเสมอนิดนึงเนาะนะคะ เออ คือจัดตารางในการพักผ่อนกับในการทำงานให้มันแบบ ให้มัน balance เออ ให้มันสมดุลกันนะคะ เอ่อ วิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาหรือปัญหา ปัญหามันจะเป็นการที่เหมือนคุณเมื่อๆนะ อารมณ์เหมือนกับว่าอย่างที่บอกอยากพักอยากผ่อนนั่งนั่งนั่งเยอะเกิน <laughs> นะคะ นิ่งเกินไปนะ ไม่มีพลังงาน เหมือนพลังงานน้อย energy มันไม่เยอะ จริงๆ ชาวพิจิกปีหกสี่นะคะ <laughs> energy มันจะ คือแบบเอาตรงๆนะขี้เกียจ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาคือเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพยายามเนาะปลุกไฟในตัวเองขึ้นมานะคะ คนที่จะปลุกไฟชาวพิจิกได้ดีนะ คือ <laughs> ชาววันอาทิตย์อะ หรือชาวธาตุไฟนะคะ เป็นคนที่ แลดูเด็ก แลดูแบบมีความสดใสประมาณนี้นะคะ อายุเท่าไหร่ก็ได้จริงๆแล้วอะนะคะ แล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหานะคะ บางทีเนี่ยคุณทำงานโน่นนั่นนี่ ทำธุรกิจมีโปรเจกต์ใหม่ คุณจะต้องดูให้รอบคอบเนาะ ไพ่บอกว่าคุณจะต้องมองให้ครบเลย สามร้อยหกสิบ องศาว่ามันจะมีอะไรดีไม่ดีบ้าง วางแผนให้ดีก่อน ทำให้ดีให้เต็มที่ ถ้ามันเกิดมีอะไรที่ไม่เท่ากับที่ใจเราต้องการก็ค่อยปรับไปนะคะ ค่อยๆปรับ ค่อยๆแก้นะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วความสำเร็จจะมาถึงเนาะนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่อะจ้องคุณอยู่ว่าคุณจะขยันไหมนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้างานจ้องคุณอยู่ว่าคุณจะขยันทำงานหรือเปล่า คุณขี้เกียจหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่เพ่งเล็งอยู่แต่ไม่ได้เกลียดเรานะนะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามนะคะที่จะแบบ เอ่อพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเออเราขยันนะ <laughs> เราตั้งใจทำงานนะประมาณนี้นะคะ เอ่อในเรื่องของการเงินนะคะในเรื่องของการเงินเนี่ย เอ่อ คนที่จะช่วยเหลือคุณได้ก็อย่างที่บอกเป็นชาวธาตุไฟอย่างเดียวเลยเมษสิงห์ธนูหรือชาววันอาทิตย์นะคะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของหนี้สินหรือการใช้เงินที่อาจจะมากเกินไปด้วยไพ่บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกขี้เกียจนะคะหรือรู้สึกว่าพลังงาน energy มันน้อยก็ให้ใช้เงินน้อยๆด้วยนะคะเก็บเงินไว้นิ่งๆถ้ารู้สึกยังไม่มั่นใจเก็บเงินให้นิ่งก่อนแล้วลงทุนจะทำโปรเจกต์หรือว่าธุรกิจอะไรค่อยๆลงทุนไม่ต้องรีบร้อนเนาะนะคะจะดีที่สุดเลยนะคะอืมโอเคนะคะคนธาตุอื่นน่ะหรือคนในลักษณะอื่นจะไม่ค่อยช่วยคุณนะคะโชคลาภของคุณน่ะ นะคะต่อกันเรื่องโชคลาภเลยก็แล้วกันเนาะนะคะโชคลาภของคุณจะมาจากเด็กหรือคนท้องนะคะหรือชาววันอาทิตย์นะคะอย่างที่บอกเขาสร้างพลังงาน energy ที่ดีๆให้กับคุณแล้วก็เอ่อเหมือนกับว่าจะช่วยในเรื่องของโชคลาภด้วยใครมีลูกมีบุตรก็ถือว่าเป็นพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นนะ สร้างไฟในการทำงานให้คุณเลยแหละ เนาะมีลูกนะก็ต้องแบบเออทำงานเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้นะคะโชคลาภจะมาจาก เอ่อชาว ชาววันอาทิตย์ชาวกันนะคะหรือพระวัดป่านะคะพระวัดป่าไปทำบุญกับพระวัดป่าอานิสงส์แรงนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่มีรูปร่างเป็นผู้ชายนะมีรูปร่างท้วมๆนะคะผิวสองสีถึงคล้ำนะคะแล้วก็เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะรูปร่างอวบ นะคะ รูปร่างอวบค่ะผิวขาวหรือผิวสองสีก็ได้นะคะอันนี้จะนำโชคลาภหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าแนะนำสิ่งดีๆให้กับชีวิตคุณน่ะประมาณนั้นนะคะช่วยเหลือคุณได้นะยามที่คุณมีปัญหานะคะต้องระวังผู้หญิงเนาะนะคะคุณต้องระวังผู้หญิงนะคะผู้หญิงชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เขาค่อนข้างจะกดดันคุณหรือไม่ชอบคุณหรือหักหลังคุณได้เลยนะอาจจะเป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นคนที่ทำงานอะไรร่วมกันกับคุณก็ได้ต้องระวังให้มากอืมนะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำเหมือนกันนะมีนกรกฎพิจิกนะคะเขาช่วยอะไรคุณไม่ค่อยได้ อาจจะเป็นเพื่อนคุณคือเขาช่วยอะไรคุณไม่ค่อยได้อะค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะก็จะเป็นเพื่อนมันอยู่กันไปแบบนี้แต่ว่าแบบ ไม่ได้อุปถัมภ์หรือช่วยอะไรอยู่แบบทรงๆไปแบบนั้นนะประมาณนั้นนะคะ มาถึงสุขภาพเนาะ สุขภาพระวังอะไรบ้างความเครียด ความเครียดหนักพิจิกนะคะ เอ่อแล้วก็อาการแบบไม่ได้ทานข้าวเวลาทานก็ทานเยอะมากเลย นะคะเวลากินกินเยอะกินเยอะมากนะคะบางทีเวลาแบบหิวโหยมากๆเครียดมากๆนะคะคุณกินเยอะระวังน้ำหนักตัวแต่เวลาที่ไม่ได้กินก็คือแบบนอนตื่นสายแล้วไม่ได้กินจ้ะนะคะแล้วระวังเป็นลมความดันต่ำความดันสูงเป็นลมเป็นลมแดดนะระวังพวกความดันอะเลือดลมเดินไม่ค่อยสะดวก นะคะแล้วก็พวกไขมันพอกตามลำตัวเนี่ยต้องระวังนะคะ สภาพทางด้านจิตใจนะช่วงกลางปีระวัง โรคซึมเศร้าโรคเครียดโรคที่เรารู้สึกว่าแบบ เหมือนอกหักอะเหมือนความรู้สึกเหมือนอกหักทางด้านการงานอะประมาณนั้นอะ คือก็คือถ้ามันมากเกินไปต้องปรึกษาแพทย์ นะคะมันอาจจะเยอะไปละอืมนะคะค่อนข้างเครียดอยู่นะคะ คุณมีแพทย์และพยาบาลที่ดีนะคะมีสถานพยาบาลที่ดีที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะเพราะฉะนั้นมีอะไรไปปรึกษาได้เลย นะคะแล้วก็สำหรับในเรื่องความรักค่ะความรักเนี่ยคนมีคู่นะผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนคุยมากกว่าหกเดือนขึ้นไป ช่วงก่อนหน้านี้มีการจับสังเกตกันแล้วเซนส์คุณก็แรงเซนส์คุณดีมากด้วย นะคะสิ่งที่คุณคิดมันอาจจะถูกต้องทุกอย่างนะในเรื่องความรักนะคะ แล้วก็ ระวังความคาดหวังที่มากเกินไป อืมในตัวคนรักในปีเนี้ยนะคะ ตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณให้คนรักได้ทุกอย่าง คุณใจกว้างคุณให้ได้ทุกอย่างแต่ทำไมคุณคาดคุณคาดหวังว่า คนรักจะให้คุณได้พักบ้างหรือเข้าใจในความเป็นตัวคุณนะคุณคิดแบบนี้นะคะทำไมไม่เข้าใจตัวคุณบ้างนะคะทำไม อยากกดดันกันได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะคุณไม่อยากให้ใครมากดดันคุณมากเนาะไม่อยากให้ใครมากดดันมากนะคะคุณอยากเป็นอิสระนะคะอย่ากดดันกันมากเลยนะคะในบางอารมณ์อะชาวพิจิกบางคนอะอาจจะรู้สึกว่า อยากกดดันคู่ก็ได้นะรู้สึกว่าคู่ไม่พยายามทำเพื่อเราแต่เราอะต้องการให้เขาทำเพื่อเรามากกว่านี้ได้ไหมระวังความรู้สึกแบบนี้คาดหวังแล้วมันกลายเป็นการกดดันกันนะเพราะฉะนั้น เอ่อจัดสมดุลเนาะนะคะ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เข้าใจอะใจเขาใจเราอะนะคะ ในบางทีเราอาจจะเอาแต่ใจไปไหมเราอาจจะต้องการเยอะไปหรือเปล่านะคะคู่อื่นที่เขาแลดูมีความสุขจริงๆแล้วหลังบ้านไม่มีใครรู้นะนะคะว่าเขาจัดการระบบกันยังไงเขาถึงอยู่กันได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอาจจะต้องดูด้วยว่าเออ แฟนของเราทำให้เรามากแล้วหรือเปล่าแล้วเขาเหนื่อยอะไรยังไงเราอาจจะต้องแบบเข้าใจตรงนี้ด้วยเนาะนะคะอืมพยายามอะค่ะพยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็ครึ่งๆนะคะเนาะงดเว้นการเอาแต่ใจนะนะคะชาวพิจิกนะนะคะแล้วก็ เราอาจจะเจอแฟนที่เอาแต่ใจก็ได้ก็ต้องบอกว่าอาจจะแบบสลับกันนะคะ ลดความคาดหวังนะปล่อยวางนะคะ ดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะคะคุณจะรักตัวเองมากขึ้นคุณจะกลับมารักตัวเองได้ดีขึ้นในช่วงปลายปีนะคะจะรู้สึกว่าโอเค เรามีความรักเต็มที่แล้วเราสามารถแจกจ่ายให้คนที่เรารักแล้วก็พร้อมที่จะเข้าใจนะจะเป็นอารมณ์นั้นนะคะ ความดื้อจะยังมีนิดนึงแหละแต่ไม่เยอะละช่วงปลายปีนะคะจะค่อนข้างสบายๆละนะคะคนที่มีอิทธิพล ชาวมีนกรกฎพิจิกอาจจะลดความสัมพันธ์กับเรานะคะ หรือนะคะอยู่กับ อยู่กับชาว พิจิกอะแบบเพื่อนเป็นแบบไม่ค่อยสวีทหวานนะคะ ชาวมังกรพฤษภกันค่ะ ห่างนะคะ มีความห่าง อาจจะไม่ค่อยได้มาติดต่อพูดคุยนะคะ แล้วก็เดอะซันชาววันอาทิตย์เนี่ยระวังการมีบุตร ระวังเหรอ ต้องบอกว่าน่าจะโชคดีถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบชัดเจนเนาะนะคะ อาจจะมีมีบุตรได้นะ เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยนะคะ อาจจะอารมณ์ร้อนแบบเด็กๆ แต่เขาก็ทำให้คุณรู้สึกสดใสนะนะคะ และอาจจะมีการตั้งครรภ์ด้วยนะคะสำหรับชาวชาวพิจิกกับชาววันอาทิตย์เนาะอาจจะมีบุตรร่วมกันนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยอืม ถ้าเป็นระดับที่ไม่โอเคมากๆเนี่ยในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคือ มันอาจจะมีการลดความสัมพันธ์แล้วก็ห่างออกแล้วก็อาจจะมีความสัมพันธ์ที่แทรกเข้ามาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันโอเคอยู่แล้ว หรือว่าไม่มีปัญหา ก็คือบางทีทำงาน ทำงานจนไม่ค่อยมีเวลาให้หรือว่าอาจจะมีลูกอะค่ะ เราต้องไปดูแลลูกไม่ค่อยมีเวลาให้เรา มันก็เลยจะขาดความสวีทหวานนิดนึงเนาะ วิธีการแก้ไขปัญหานะคะ คือนิ่งไว้และใจเย็น นะคะ ในเมื่อ energy ในการทำงานลดน้อยลง นะคะ ก็ใจก็ต้องเย็นลงด้วยเนาะนะคะ คือไม่ต้องเอาอะไรมาก พยายามปล่อยวาง จับสังเกตได้ไพ่บอกนะคะ ดูได้ว่า เอ๊ะ เขาแบบ เราอาจจะรู้สึกว่าเขาทะเลถลายอ่า แบบนี้นะ The Fool หัวกลับ เราอาจจะรู้สึกว่าเขาทะเลถลายไม่รับผิดชอบ หรือไปทำอะไรที่มันไม่ดีอ่า แอบปิดบังอะไรหรือเปล่า ไพ่บอกว่าให้นิ่งๆค่ะนะคะ จับตานะคะ อย่างเงียบๆ แล้วคุณจะรู้ความจริงทุกอย่างนะคะ ให้ให้มันไปอย่างช้าๆค่ะนะคะ จัดการทุกอย่างให้มันไปอย่างช้าๆนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนจะดีที่สุดนะคะ โอเค มา คนโสด มากันที่คนโสด คนโสดนี่คือแบบ โลกส่วนตัวสูงมากนะคะ แล้วก็ เอ๊ะ มันมีกลิ่นของความรักคนมีเจ้าของ คนโสดระวังไปชอบคนมีเจ้าของค่ะ อกหักดังเปาะเลยนะคะ อันนี้เตือนไว้นะนะคะ บางทีเราไม่รู้ว่าเขามีแฟน หรือว่า หรือว่าใน ใน ในระหว่างที่แบบเขามาคุยกับเราเงี้ยเนาะ เรารู้ทีหลังก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการพูดคุยกับใครต้องใจเย็นๆนะ ช้าๆก่อนนะคะ สุดท้ายคุณจะรักตัวเองได้นะ คนโสดนะคะ แล้วก็คุณก็มีคนที่เข้ามา แล้วก็ คุณก็ให้เขาเป็นตัวเลือก เพราะว่าคุณกลับมารักตัวเองได้แหละ ใคร ใครจะ ใครจะอยู่ก็ได้ นะคะ ใครจะอยู่ก็ขอบใจอ่ะ ใครจะไปก็ขอบคุณ <laughs> จะเป็นอารมณ์นั้นนะ คนโสดชาวพิจิกอ่ะ เออ นะคะ คือแบบไม่เป็นไร เออ เราแบบว่า เราเติมความรักให้ตัวเองได้เต็มละ อืม ประมาณนั้นนะคะ คือในช่วงต้นปีอ่ะ ครึ่งปีแรกอ่ะ เราจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เราอยากให้เขาคุยกับเรา คนที่เข้ามาต้องการให้เขาเป็นอย่างนั้น อย่างงู้น อย่างนี้ อ่า ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าแบบ อืม คือมันอาจจะหวังอะไรไม่ได้เนื่องจากว่าคนที่เข้ามาก็อาจจะแบบไม่ได้จริงใจด้วยนะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภการคุยคุยกันไปแล้วก็ห่างนะคะมีการลดระดับความสัมพันธ์ชาวมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชื่นมื่นและสดใสระวังการท้องนอกสมรสหรือยังไม่พร้อมนะคะกับชาววันอาทิตย์หรือชาวเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะอย่างที่บอกเลยค่ะแน่ใจก่อนแล้วค่อยกระชับความสัมพันธ์นะคะสังเกตยาวๆนานๆนะคะรักตัวเองให้มากๆนะคะ ทุกอย่างก็จะโอเคนะคะคนโสดนะนะคะเดี๋ยวมีตัวเลือกเข้ามาให้คุณอ่ะคุณเลือกได้เลยไม่ต้องรีบร้อนนะคะ วิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาค่ะจากไพ่ Angel Tarot Card นะคะอันนี้นะคะเอ่ออันนี้ก็จะไม่ใช่ Angel Tarot Card อันนี้จะเป็น Fairy นะเออเป็นทูตสวรรค์ตัวเล็กๆนะคะเป็น Fairy Tarot Card นะคะคือเป็นไพ่ยิปซีแต่ว่า แนะนำดีเหมือนไพ่ Oracle นะคะอันนี้นะคะในทุกๆเรื่องนะคะส้มหยิบมาหนึ่งใบก็จะเป็นไพ่ Ace of Spring นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ It's time to take action นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะคือ ไพ่ใบนี้มาบอกนะคะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะดำเนินการได้ละ <laughs> นะในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะคุณ คุณต้องกระปี้กระเป๋า ในการทำงานเนาะอย่างที่บอกว่าคุณอาจจะรู้สึกอยากพักเหนื่อยแต่ว่าอยากให้คุณทำมันให้สม่ำเสมอคิดโปรเจกต์อะไรอยากทำอะไรใหม่ๆทำได้ค่ะส้มไม่ได้บอกว่ามันจะต้องประสบความสำเร็จเลยส้มบอกว่าคุณอาจจะรับรู้จากการผิดพลาดจากการทำ นะคะแล้วก็ กลายเป็นว่าคุณเอาความผิดพลาดนั้นมาปรับปรุงแล้วหลังจากนั้นจะดีขึ้นแบบ เวอร์วังนะดีมากปังปุริเย่นะคะต้องบอกแบบนี้นะคะคุณต้องคุณต้องเจอกับอะไรที่มันให้ความรู้สึกแบบไม่ได้ดั่งใจก่อนอะนะคะในปีนี้ในภายในปีเดียวอะนะคะแล้วหลังจากนั้นอะปลายปีจะโอเคมากเพราะฉะนั้นเริ่มทำดีกว่าเพื่อให้ได้รับประสบการณ์นะคะถ้ารู้สึกว่าเราสายป่านไม่ได้ยาวก็ลงทุนน้อยๆจะดีที่สุดนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าอยากได้ใจใครนะคะให้ทำอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ดูด้วยว่าเขาสม่ำเสมอกับเราหรือเปล่าให้ดูการกระทำอย่าดูที่คำพูดคนที่มีคู่นะคะ พยายามทำมากกว่าพูดเนาะ อืมนะคะ เอ่อนิ่งๆไว้อย่างที่บอกเลยนะคะจริงๆไม่น่าจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันมากแล้วแต่แต่ว่า แต่ว่ามันเหมือนกับว่าสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือเป็นสิ่งใหม่ที่ก้าวเข้ามาด้วยนะ นะคะพยายามทำให้เห็นแล้วว่าเราจริงจังแล้วก็พยายามดูโดยที่ไม่ต้องพูดมากถ้าเราอยากจะจับสังเกตใครนะคะให้ให้ดูไปนานๆนะคะคนมีคู่ถ้ารู้สึกว่าคู่ของเราทะเลถลายนู่นนั่นนี่นะคะก็ดูกันไปนานๆนะคะคือใช้วิธีการไม่พูดแต่ค่อยๆจับสังเกต แล้วก็เป็นการทำให้ดูอยากให้เขาทำอย่างไรกับเรา นะคะ อยากให้เขาดูแลเรา อยากให้เขาพยายามทำเพื่อเรา ทำให้เขาเห็นก่อนนะคะ แล้วมันจะเกิดเป็นตัวอย่างจากการกระทำอ่ะ มันจำได้ดีกว่าการพูดการบอกนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะให้เกียรติเราเองนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ชาวพิจิกนะ ขอให้ชาวพิจิกทุกคนร่ำรวยค่ะ โชคดีนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทุกคนในปี หกสี่ นะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ